สวัสดีครับ ในตอนนี้จะเป็นเรื่องการใช้เครื่องมือ Radio Button Radio Button เป็นเครื่องมือสร้างตัวเลือกแบบทางเดียว รูปแบบการใช้งานคล้ายๆกับ Checkbox ที่เราได้เรียนรู้กันมาในบทที่แล้ว ต่างกันตรงที่ Checkbox ผู้ใช้สามารถเลือกตัวเลือกได้หลายตัวเลือกในครั้งเดียว แต่ Radio Button ผู้ใช้สามารถเลือกตัวเลือกได้เพียงหนึ่งตัวเลือกเท่านั้น ยกตัวอย่างเช่น การกรอกแบบสอบถามเพศ อายุ หรือการทำแบบทดสอบต่างๆ ที่ผู้ทำแบบทดสอบสามารถเลือกตัวเลือกได้เพียงหนึ่งเดียวเท่านั้น เราลองมาใช้เครื่องมือ Radio Button กันเลยครับ ลากเครื่องมือ Radio Button มาจากแท็บ Toolbox วางในฟอร์ม สามารถปรับแต่งฟอนต์ได้เช่นเดียวกับ Checkbox ปรับขนาดให้ใหญ่ขึ้น เราลองยกตัวอย่างแบบสอบถามที่ให้ระบุเพศหญิงหรือชายด้วย Radio Button กันครับ ลาก Radio Button มา สอง อัน Radio Button หนึ่ง เปลี่ยนข้อความเป็นคำว่า หญิง Radio Button สอง เปลี่ยนข้อความเป็นคำว่า ชาย โดยเราจะใช้ Button และ Label เข้ามาประยุกต์ใช้งานร่วมกันสำหรับการตรวจสอบว่าผู้ใช้ได้เลือกตัวเลือกจาก Radio Button นั้นหรือไม่ เราใช้คำสั่งเดียวกันกับ Checkbox ได้ นั่นก็คือ .checked โดยการเขียน list <coughs> โดยการเขียน radio button หนึ่ง checked เท่ากับ true ร่วมกับคำสั่ง if ถ้าเงื่อนไขนี้เป็นจริง ให้ label หนึ่ง text แสดงข้อความว่าหญิง เพราะว่า radio button หนึ่งของเราแสดงข้อความคำว่าหญิงอยู่ เราลองมาดูผลลัพธ์กันครับ ถ้าผู้ใช้เลือกตัวเลือกหญิง กดที่ button โปรแกรมจะตรวจสอบ ถ้าหากเงื่อนไขเป็นจริง label หนึ่งจะเปลี่ยนข้อความเป็นคำว่าหญิง เราลองมาคลิกที่ตัวเลือกชายกันครับ ข้อความยังไม่เปลี่ยนแปลงอะไร เพราะว่าเรายังไม่ได้เขียนคำสั่งสำหรับตรวจสอบ Radio Button สอง เรามาทำให้เรามาเขียนคำสั่งให้ Radio Button สอง กันครับ if radio button สอง checked เท่ากับ true ถ้าเป็นจริงให้ label หนึ่ง เปลี่ยนเป็นคำว่าชาย เรามาดูผลลัพธ์กันครับ เลือก เลือกตัวเลือกชาย กด button Label จะเปลี่ยนเป็นคำว่าชาย จะเห็นได้ว่า radioButton จะสามารถเลือกตัวเลือกได้เพียงตัวเดียวเท่านั้น ต่างกับ Checkbox ที่เราสามารถติ๊กเลือกตัวเลือกได้หลายตัวเลือกในครั้งเดียวกัน แต่ถ้าหากเราต้องการถามคำถามมากกว่าหนึ่งข้อในฟอร์มเดียวกัน เราสามารถใช้เครื่องมือที่ชื่อว่า Group Box มาช่วยได้ Group Box เป็นเครื่องมืออันหนึ่งที่จะช่วยจัดกลุ่มเครื่องมือไว้ด้วยกัน ในที่นี้ ถ้าหาก radioButton ใดอยู่ใน Group Box เดียวกัน โปรแกรมจะถือว่า radioButton กลุ่มนั้น อยู่ในข้อเดียวกัน ถ้าหากเราต้องการมีสองคำถาม เราสามารถใช้ Group Box สองอันในหน้าฟอร์มเดียวกันได้ เช่น อีกคำถามหนึ่ง เราจะถามว่าอายุเท่าไหร่ เราก็ใช้ radioButton เข้าไปไว้ใน Group Box สอง อันแรกเปลี่ยนเป็นมากกว่า สิบแปด ปี อันที่สองเปลี่ยนเป็นน้อยกว่า สิบแปด ปี เพียงเท่านี้ ตัวโปรแกรมก็จะมองว่า radioButton ทั้งสองกลุ่มนี้เป็นอิสระจากกัน สามารถเขียนคำสั่งตรวจสอบเงื่อนไขได้ตามปกติ เราลองมาดูผลรันกันครับ จะเห็นว่าเราสามารถคลิกเลือกตัวเลือกได้ทั้งสองข้อพร้อมกัน Group Box แรกเก็บตัวเลือกเพศ ส่วน Group Box ที่สองเก็บตัวเลือกอายุ ซึ่งนักเรียนสามารถดาวน์โหลดโปรเจกต์ตัวอย่างการใช้งาน radioButton ได้จากเนื้อหาด้านล่างนี้เลยครับ